ทริปพักร้อนท่ามกลางธรรมชาติอันงดงามของเม็กซิโกกลับกลายเป็นนรกของหนุ่มสาวชาวอเมริกันสี่คนเมื่อได้พบกับชายลึกลับที่ชวนไปเดินป่าค้นหาซากอารยธรรมมายาโบราณที่มีความอันตรายซ่อนอยู่ เรื่องราวของ The Ruins แดนร้างกระชากวิญญาณที่ฉายในปี สองพันแปด จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามรับชมรับฟังจากรีวิวนี้ได้เลยครับแดนร้างกระชากวิญญาณเล่าเรื่องราวของคู่รักชาวอเมริกันสองคู่เดินทางไปท่องเที่ยวอย่างเม็กซิโกครับในขณะที่กำลังนอนเล่นอยู่ตรงสระน้ำก็ได้พบกับชายคนหนึ่งที่อ้างว่ามากับพี่สาวที่เป็นนักโบราณคดีมาศึกษาพีระมิดโบราณของอารยธรรมมายาที่มันถูกซ่อนเอาไว้ในป่าลึกอย่างที่ไม่มีใครเคยเข้าไปศึกษาเลยนะครับ และก็แน่นอนว่าเขาก็จะชวนสองคู่รักเนี่ยไปเที่ยวยังพีระมิดแห่งนั้นครับซึ่งทุกคนก็ตอบตกลงสรุปทริปนี้เดินทางไปยังซากอารยธรรมเมืองโบราณมายาถึงหกคนนะครับ เมื่อทั้งหกคนเดินทางไปถึงพีระมิดอันลึกลับก็ได้พบกับชาวพื้นเมืองได้ออกมาห้ามไม่ให้ขึ้นไปด้านบนครับแต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่ยอมฟังก็เลยทำให้หนึ่งในหกคนนั้นน่ะที่เผอิญไปเหยียบพืชชนิดหนึ่งที่มีลักษณะเป็นเถามีดอกสีแดงที่มันเลื้อยอยู่ตามขอบด้านล่างของพีระมิดครับและยังไม่ทันจะพูดพร่ำทำเพลงอะไรเลยนะครับไอชาวพื้นเมืองเหล่านั้นเนี่ยก็เป่าหัวชายคนนั้นซะกระจุยทีเดียวเลยครับและนั่นก็ทำให้ทั้งห้าคนที่เหลือเนี่ยต้องรีบวิ่งหนีขึ้นไปด้านบนของพีระมิดครับ ทั้งห้าคนต้องเผชิญกับพืชปริศนาที่คอยจะทำร้ายทุกคนและเข้าไปอยู่ในร่างกายของทุกคนนะครับมันเนี่ยเกาะกินร่างและทำให้ใครหลายคนเนี่ยหลอนประสาทในขณะเดียวกันก็ไม่มีใครสามารถหนีลงมาอยู่ด้านล่างได้ก็เพราะว่าชาวพื้นเมืองเนี่ยไม่ยอมให้ใครก็ตามที่แตะต้องพืชปีศาจเนี่ยออกไปจากพื้นที่นี้เด็ดขาด นักท่องเที่ยวห้าคนจะต้องเผชิญกับการอดอาหารต่อสู้กับความบาดเจ็บและก็ต่อสู้จากพืชที่เข้าโจมตีหรือการลงไปในพีระมิดที่ต้องไปหาโทรศัพท์เพื่อไปขอความช่วยเหลือ นักท่องเที่ยวทั้งห้าคนนี้จะสามารถรอดจากภัยอันเลวร้ายนี้ได้หรือไม่ก็ต้องขอให้ทุกท่านไปติดตามรับชมต่อได้ทาง Netflix เลยนะครับ The Ruins แดนร้างกระชากวิญญาณก็เป็นหนังแนวระทึกขวัญสยองขวัญที่นำตัวเองเข้าไปอยู่ในพื้นที่อันตรายครับและติดอยู่ในนั้นแบบไปไหนไม่ได้ซึ่งก็แน่นอนว่าภัยร้ายที่เกิดขึ้นนั้นนะฮะมันก็มาจากความอยากรู้ความอยากเห็นและก็ไอความคึกคะนองของตัวเองแทบทั้งสิ้นเลยนะครับในหนังนะฮะก็จะมีตัวละครที่ถามตัวเองเสมอว่าจะมาทำไมนั่นแหละนะครับคือประเด็นของหนังเรื่องนี้เลยครับ พวกเขาต้องเผชิญกับภัยและอุปสรรคมากมายนะฮะไม่ว่าจะเป็นพืชกินคนที่มันสามารถสร้างความอันตรายให้กับผู้คนในชุมชนครับมันมีชีวิตจิตใจมันสามารถเลียนเสียงของอะไรก็ได้นะฮะเพื่อล่อลวงเหยื่อของมันเนี่ยเข้ามาแล้วก็กินครับ มันอันตรายถึงขนาดที่ว่าไม่มีนกหรือแมลงบินเข้ามาในเมืองแห่งนี้เลยนะฮะและก็ไม่มีใครเนี่ยสามารถจัดการกับมันได้ด้วย ยังต้องมาเผชิญกับอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นจากความประมาทเลินเล่อต้องรักษาแผลที่ไม่มียาต้องตัดขาเพื่อนเพื่อป้องกันไม่ให้เน่าไปทั้งร่างกายครับและก็รักษาตามความรู้ของนักศึกษาแพทย์เท่านั้นเลยนะฮะต้องหาทางป้องกันไม่ให้พืชปีศาจเนี่ยเข้ามาในร่างกายผ่านแผลเล็กๆน้อยๆได้ แต่ถ้ามันเข้าไปได้แล้วเนี่ยก็ต้องกรีดร่างแล้วก็ดึงเอาพืชนั้นออกมาครับต้องรักษาระดับจิตใจของกันและกันไม่ให้มันเตลิดเปิดเปิงนะครับต้องป้องกันตนเองจากชาวพื้นเมืองที่ไม่ยอมให้ใครเนี่ยลงไปจากพีระมิดนี้ด้วย ดังนั้นไอ้ความระทึกขวัญของหนังเรื่องนี้ก็อยู่ที่การจัดการกับสิ่งเหล่านั้นน่ะที่มันมีเข้ามาเรื่อยๆตลอดทั้งเรื่อง และก็เรียกได้ว่ามีอุปสรรคมากมายเหลือเกินมันไม่ได้ดูใหญ่โตแต่เราเนี่ยกลับรู้สึกว่าในหนังเรื่องนี้มันเป็นสถานการณ์ที่ค่อนข้างอันตรายตลอดเวลาเลยครับ หนังก็พอจะมีสัญญาบางอย่างซ่อนอยู่นะครับเช่นพืชปีศาจเนี่ยรูปร่างหน้าตามันคล้ายใบกัญชาครับหนังอาจจะนำเสนอในเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับยาเสพติดประเภทนี้ก็เป็นได้นะครับเพราะมันมีมิติของความหลอนประสาทอยู่ด้วย และไอ้ความดำมืดที่อยู่ภายในพีระมิดของชาวมายามันอาจจะหมายถึงความไม่รู้การไม่ได้ศึกษาในสถานที่ที่จะไปและไม่ได้เรียนรู้ถึงอันตรายที่จะเกิดขึ้นมาก่อนครับส่วนการสื่อสารก็สำคัญนะครับไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารกับคนในพื้นที่หรือเครื่องมือสื่อสารครับขนาดพืชโบราณเนี่ยมันยังหาทางสื่อสารกับมนุษย์โดยการหลอกการเลียนเสียงของเหยื่อด้วยนะครับ ก็เอาเป็นว่า The Ruins แดนร้างกระชากวิญญาณก็มีความบันเทิงไม่น้อยครับพอให้รุ้นตามได้สาวๆในเรื่องเนี่ยแจ่มไม่น้อยเลยนะครับ เรื่องความน่ารำคาญใจในพฤติกรรมของตัวละครก็มีตามธรรมเนียมของหนังแนวเนี้ย ส่วนความไม่สมบูรณ์ความไม่สมเหตุสมผลก็มีไม่น้อยครับเช่นพืชเนี่ยทำไมมันไม่เลื้อยไปบนพีระมิดเล่นงานคนเหล่านั้นซะเลยทั้งๆที่มันก็ทำได้นะฮะและไอ้คนพื้นเมืองเนี่ยมันก็ไม่ค่อยมีตรรกะมันไม่สนว่าจะยิงใครนะครับถ้าทุกคนทำผิดมันยิงหมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นลูกของมันเองมันยังยิงเลยนะครับ และหนังเนี่ยพอจะจบมันก็ง่ายมากง่ายจนรู้สึกว่าทำไมไม่ทำอย่างนี้ซะตั้งนานแล้วจบแบบขับรถหนีออกไปแบบง่ายๆเลยครับและทำไมคนอเมริกันถึงชอบไปกับคนแปลกหน้าง่ายจังเลยนะครับไม่ว่าหนังกี่เรื่องต่อกี่เรื่องก็ชอบทำแนวเนี้ยสิ่งเหล่านี้มันสร้างความสงสัยใคร่รู้ใคร่หาคำตอบกับเราเองเนี่ยตลอดทั้งเรื่องเลยนะครับ หากใครเนี่ยอยากสัมผัสหนังสยองขวัญระทึกขวัญที่มันดูง่ายๆเอาตัวรอดจากภัยร้ายใช้ฉากไม่มากตัวละครน้อยๆและก็ติดอยู่ในที่เดียวไม่สามารถหนีไปไหนได้ The Ruins แดนร้างกระชากวิญญาณก็พอจะรับชมได้อยู่นะครับ ดังนั้นทางช่อง Super Review Channel จึงขอให้คะแนนความชอบ The Ruins แดนร้างกระชากวิญญาณเอาไว้ที่ ห้าจุดห้า เต็ม สิบ คะแนนครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมก่อนจะจากกันไปก็ขอให้ทุกท่านช่วยกันกดไลค์คลิปกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ